วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ทางกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยมีการนัดเคลื่อนไหวกันในช่วงบ่ายจะไปยื่นหนังสือทะลุโลกนะคะต่อองค์การสหประชาชาติเพื่อเรียกร้องให้มีการตรวจสอบแล้วก็คัดค้านการจับกุมที่ไม่ชอบธรรมนั่นเองนะคะวันนี้ถ้าไปดูที่เพจกลุ่มทะลุฟ้าค่ะก็จะเห็นว่าเขามีการนัดจัดกิจกรรมที่ชื่อว่าม็อบ 21 สิงหายื่นหนังสือทะลุโลกนะคะเป็นการยื่นหนังสือต่อองค์กรสหประชาชาตินะคะเพื่อเรียกร้องให้ตรวจสอบแล้วก็คัดค้านการจับกุมที่ไม่ชอบธรรมนะคะแล้วงานนี้ก็จะ เริ่มขึ้นนะคะในช่วงเวลาบ่าย 2 โมงของวันนี้แหละนะคะ
อืม
แล้วนะคะเขาจะไปกันนะคะที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่าCH นะคะ CHUNSER เนี่ยนะคะที่ถนนราชดำเนินทั้งนี้ก็ยังมีการนัดให้ผู้ร่วมชุมนุมนั้นควรเตรียมรองเท้าที่ใส่สบายนะหน้ากากอนามัยถุงมือยางเฟสชิลด์แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะสำหรับล้างมือน้ำดื่มเสื้อและอุปกรณ์กันแดดกันฝนไปด้วยแล้วก็รักษาระยะห่างอย่างเคร่งครัดแต่ว่าเขาก็มีการเตือนกันนะคะว่าห้ามพกพาอาวุธแต่ไม่รู้ว่าจะช่วยได้สักแค่ไหนนะคะ
อืม ค่ะ บ่ายสองนะคะที่สหประชาชาตินะคะแต่ว่ารู้ช่วงเย็นๆเนี่ยที่ดินแดงจะเป็นอย่างไรนะคะก็ต้องติดตามกันต่อเหมือนกันเพราะมันเหมือนเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาเป็นม็อบอิสระนะคะเขาอยากจะไปเขาก็ไปนะคะ
ค่ะ